สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ก็อยู่กับล้านหนึ่ง Channel นะครับ อยู่ในช่วงล้านหนึ่งพาเที่ยวครับ แต่วันนี้ล้านหนึ่งก็พาท่านผู้ชมเที่ยว เที่ยวชมป่าครับ ป่าธรรมชาติถิ่นกำเนิดของดอกกระเจียวส้ม ถิ่นอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ วันนี้ล้านหนึ่งจะพาท่านผู้ชมมาชมธรรมชาติของดอกกระเจียวในป่าถิ่นอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ เดี๋ยวเราไปตามหาดอกกระเจียวส้มกันครับ ครับนี่คือต้นบุกนะครับ ท่วมหัวล้านหนึ่งเลยนะครับ ต้นสูงมาก บุกต้นนี้จะเป็นบุกผิวคางคกนั่นเองนะครับ คุณผู้ชม วันนี้ไม่ต้องไม่ต้องเห็นหน้าล้านหนึ่งนะครับ ฟังแต่เสียงเพราะว่าหน้าตามอมแมมมากครับ เพราะว่า ลุยป่า นะครับ ให้ให้ชมธรรมชาติครับ นี่คือต้นบุกนะครับ ถ้าเราปลูกไว้ในบ้านคงจะสวยนะครับ ถ้าเป็นต้นด่างนะครับ สุดยอดเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ ให้ให้ชมความสูงของต้นบุกครับเนี่ยครับ นะครับบุกก็มีหลายชนิดนะครับ จะแตกต่างกันไป แต่ว่ากอนี้จะ น่าจะหัวใหญ่ครับ มีตั้งสามต้นนะครับ แบบนี้ก็แกงได้นะครับ เอาไปแกงแกงส้มอร่อย นะครับ ต้นบุกครับ บุกดอกก้านดอกดินก็ขึ้นแถวนี้นะครับ แต่ว่าดอกดินก็จะหมดฤดูกาลไปแล้วครับ ดอกดินจะออกก่อน ออกก่อนนะครับ นะครับ สวยครับต้นบุกต้นนี้นะครับ วันนี้วันหยุดครับคุณผู้ชมครับก็พาท่านผู้ชมมาเดินเที่ยวในป่านะครับ เพราะว่าถิ่นบ้านของร้านหนึ่งก็จะอยู่ในป่าก็วันหยุดก็ไม่ได้ไปไหนครับ ก็เที่ยวป่ากันครับเนี่ยครับ อันนี้คือดอกกระเจียวส้มถิ่นอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ แต่ว่า ต้นนี้ เป็นกระเจียวส้มแคะแน่ๆเลยครับ หรือว่าไม่สมบูรณ์ก็ไม่แน่ใจนะครับ คุณผู้ชมครับ ต้นเล็กนิดเดียวครับ แต่ออกดอกให้ชมแล้วครับ ไปต่อกันครับ นี่คือ ถิ่นกำเนิดของดอกกระเจียวส้มถิ่นอำเภอพบพระจังหวัดตากครับ คุณผู้ชมครับ เนี่ยร้านหนึ่งก็จะให้ชมอีกต้นหนึ่งครับ เล็กๆเลยนะครับ จะแหวกหญ้าเข้าไปให้ชมเลยนะครับ เนี่ยครับต้นเล็กนิดเดียวก็ออกช่อดอกสวยงามมาก เนี่ยครับ ออกช่อดอกสวย นะครับ ต้นเล็กๆก็ดอกสวยนะครับ กระเจียว ส้มหรือว่าฉัตรทองนั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับ บางบางท่านก็ถามว่าฉัตรทองกับกระเจียวส้มตัวเดียวกันไหม ล้านหนึ่งบอกได้เลยครับว่าตัวเดียวกันชื่อเต็มๆก็คือฉัตรทองนั่นเองครับ ต้นนี้น่าจะเป็นว่านป่านะครับ ต้นลำต้น สูงใหญ่มากเลยครับ ใบร่องแดงนิดๆครับ แต่ไม่ไม่ค่อยสวย นะครับ เป็นเป็นว่านป่าชนิดหนึ่งหัวจะออกฉุนๆนิดนึงครับ คุณผู้ชม ต้นนี้นะครับ ดอกเขาจะออกก่อนใบ ต้นนี้ก็เป็น เป็นว่านไก่เขียวนะครับ คุณผู้ชม ถ้าไก่แดงร่องใบจะแดงครับ ตัวนี้เป็นไก่เขียว ดอกก็จะคล้ายๆกับไก่แดงครับ แต่ว่าลำต้นจะ สีเขียวนั่นเองนะครับ ว่านไก่เขียวครับ ครับท่านผู้ชมครับ ป่าแถวนี้ก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ก็จะมีทั้งต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่นะครับ มีไม้ไผ่ มีหน่อมองหน่อไม้มีครบหมดเลยนะครับ ป่าแถวอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ รู้สึกว่าป่าตรงนี้จะอุดมสมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหาดอกกระเจียวส้มนะครับ ถิ่นกำเนิดของอำเภอพบพระนะครับ คุณผู้ชม ดอกกระเจียวส้มถิ่นอำเภอพบพระจะช่อดอกใหญ่นะครับ หลายแถวไม่ไม่เหมือนถิ่นอื่นนะครับ จะมีสี่แถวห้าแถวนะครับ ช่อจะเล็กครับ แต่ถิ่นอำเภอพบพระจะช่อใหญ่ครับ ครับท่านผู้ชมครับร้านหนึ่งเจอดอกกระเจียวส้มจุดตรงนี้นะครับ มีสามต้นด้วยกันนะครับ เป็นดอกกระเจียวส้มถิ่นอำเภอพบพระขึ้นมาแล้วก็ออกดอกได้สวยงามมากๆครับ เพราะว่าช่อดอกจะใหญ่นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยครับให้ชมเลยนะครับ ธรรมชาติสวยงามมากๆสำหรับฉัตรทองนะครับ หรือว่ากระเจียวส้มนั่นเองครับ ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ก็จะเป็น เมล็ดของ ดอกก้านหรือว่า คุณลอกนั่นเองนะครับ คือเราเอาเมล็ดตรงนี้ไปเพาะได้นะครับ คุณผู้ชม เพาะแล้วก็ลูกก็จะขึ้นมาเต็มเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ร้านหนึ่งจะขออนุญาต เอาช่อนี้นะครับ ไปเพาะ นะครับ ปีหน้าจะได้ลูกของ ดอกก้านนั่นเองนะครับ หรือว่าคุณลอกนั่นเองครับ อันนี้สุกแล้วครับ พร้อม เอาไปตากแดดไว้สักพักหนึ่งก็กล้าได้เลยนะครับ นี่คือเป็นเมล็ดนะครับของดอกก้านดอกดิน ดอกดินจะเป็นหัวครับ แต่ว่า ดอกก้านก็จะมีทั้งหัวทั้งเมล็ดครับ นี่คือลูก ลูกสุกครับ ลูกสุกสวยงาม มากๆ ครับต้นนี้ก็จะเป็น ตะไคร้พานนะครับหรือว่าขิงเสือนั่นเองนะครับคุณผู้ชมต้นนี้นะครับก็จะมีหัวแล้วก็กลิ่นจะออกฉุนๆนะครับสามารถนำหัวหรือว่าหน่อไป จิ้มน้ำพริกหรือว่ากินกับยำหน่อไม้ได้อร่อยมากนะครับนี่คือเป็น เป็นเป็นขิงอีกชนิดหนึ่งนะครับดอกจะออกสีแดง ช่วงดอกอ่อนๆก็จะเป็นสีเขียวครับคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าดอกแก่ตัวมาจะเป็นสีแดงครับแต่ว่ากอนี้ยังไม่ออกดอกให้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปต่อครับเผื่อจะเจอดอกสวยๆให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับไปกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับจุดตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้าขึ้นเขียวขจีเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ล้านหนึ่งก็เจอ ดอก ดอกก้านนะครับเป็นเป็นเริ่มจะสุกแล้วครับเนี่ยอีกช่อหนึ่งนะครับ ต้นนี้ได้ลูกเยอะมากนะครับเนี่ยครับช่อนี้นะครับเราไปปลูกได้เยอะเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมนี่คือนำต้นนี้ครับ นำดอกตรงนี้ครับไปปลูกครับ ปีหน้าก็จะขึ้นลูกมาให้เห็นนะครับเนี่ยครับ เราเอาตรงช่อดอกเนี่ยครับไป นำเมล็ดเนี่ยครับไปปลูก เราไม่ต้องไปขุดหัวนะครับนำเมล็ดนี้ไปปลูกได้เลยครับคุณผู้ชม นี่คือบางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับวันนี้ล้านหนึ่งก็อยากจะให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องของล้านหนึ่งนะครับได้รู้จักกับธรรมชาติดอกบุกดอก ดอกก้านเป็นยังไง วันนี้อยู่กับล้านหนึ่ง Channel นะครับช่อนี้ใหญ่มากๆครับเดี๋ยววันนี้ล้านหนึ่งก็จะขออนุญาตเอาช่อนี้กลับบ้านด้วยนะครับจะเอาไปเพาะเมล็ดนั่นเองครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะชม ป่ากับล้านหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าล้านหนึ่งก็ไป ช้าๆครับมาคนเดียวไม่รีบครับเดิน เที่ยวชมป่า ชมธรรมชาติ ดูต้นบุก สวยๆครับ ครับ นี่คือบุกบุกป่านะครับต้นยาวมาก นะครับสองเมตรเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม นะครับบุก ต้นบุกนะครับนี่คือต้นบุก เนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นป่าบุกทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชม ก็สวย สวยไปอีกแบบครับสำหรับคน ที่ชอบปลูกบุกนะครับก็ ประมาณนี้ครับดู ความสวยของต้นบุก ครับ บางที่นะครับขึ้นกันแบบว่า เป็นดงเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ฝนหยุดไปแล้วครับ เมื่อกี้ฝนตกตอนนี้ฝนหยุดแล้วครับ แดดก็เริ่มออกแล้ว คุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับก็ช่วงฤดูฝนนะครับ ดอกกระเจียวส้ม ก็ยังไม่ค่อยเบ่งบานเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าต้นไหนที่สมบูรณ์ก็เริ่มออกดอกแล้วครับ แต่ว่าส่วนมากยังไม่ค่อยออกครับ ยังเป็นลำต้นอยู่ครับ ต้นนี้ก็จะเป็นดอกเข้าพรรษาเฉพาะถิ่นนะครับ คือหง หงเหินนั่นเองนะครับ หงทองนะครับ ตัวนี้จะเป็นดอกเข้าพรรษา นะครับ ช่อดอก เหมือนหงนั่นเองครับ คุณผู้ชมดูความสวย ของหงทอง จุดบริเวณนี้ก็จะเป็นดงสาคูป่านะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือต้นสาคูครับ ใบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ คล้ายๆกับว่านนกยุงครับ แต่ว่า ว่านนกยุง จะใบใบด่างครับ อันนี้คือสาคูป่าครับ ใบจะเขียว หัวก็ หัวทานได้นะครับ คุณผู้ชม เนี่ยครับ คือใบสาคูป่า ถ้าถ้าเจอใบด่างจะสวยมากเลยนะครับ สาคูป่าครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยมีครับ ส่วนมากจะเป็นใบเขียว นะครับ ถ้าถ้าเจอใบด่างเนี่ยมองไปก็คงจะเห็นแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือ ธรรมชาติจริงๆครับ ขึ้นเต็มเลยนะครับ สาคูด่าง ไม่มีมีแต่สาคูสีเขียว นะครับ แต่ก็มีคนเคยเจอนะครับ สาคูด่างนะครับ นานๆจะเจอทีครับ ส่วนมากเดินป่าก็จะเห็นแต่ต้นเขียวๆแบบนี้แหละครับ เขียวไปหมดเลยนะครับ คุณผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับในที่สุดวันนี้นะครับ ที่เหตุผลที่ล้านหนึ่งเดินป่าล้านหนึ่งก็อยากจะเดินป่าชมธรรมชาติหาไม้ด่างนะครับ อยากจะเจอไม้ด่างสวยๆนะครับ เหมือน เหมือนอ่าเหมือนวันหยุดที่แล้วนะครับล้านหนึ่งก็ได้เจอกับไม้ด่าง ว่านอ่าไม่ใช่ว่านครับเป็น เป็นภูช้างป่านั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับ แต่วันนี้ล้านหนึ่งก็ ประสบความสำเร็จจนได้ครับ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้พบกับไม้ด่างที่ล้านหนึ่งเจอวันนี้ครับ คือ ล้านหนึ่งไม่ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นต้นอะไรเดี๋ยวล้านหนึ่งจะให้ชมครับ นี่คือวันนี้ล้านหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณ เจ้าที่เจ้าทางนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ให้เจอนะครับ คือต้นนี้เลยครับ คุณผู้ชมสวยงามมากๆครับ ด่างขาวเลยทีเดียวครับ ขออนุญาตขุดไป ปลูกไว้ที่บ้านนะครับ สวยมากครับ ครับวันนี้รายการล้านหนึ่งพาเที่ยวพาเที่ยวชมธรรมชาติ แล้วก็หาไม้ด่างด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ล้านหนึ่งด้วยนะครับว่างๆล้านหนึ่งก็เดินป่าเที่ยวชมธรรมชาตินะครับ หาไม้ด่างสวยๆไปปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ ตอนนี้ไม้ด่างกำลังมาแรงครับ เราก็ วันหนึ่งเราเราเจอต้นหนึ่งนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ เพราะว่าไม้ด่างนี้จะหายากมาก ๆครับ คนที่มีดวงเท่านั้นครับที่จะเจอนะครับ บางทีไปเป็นวันยังไม่เจอเลยนะครับ วันนี้ล้านหนึ่งแค่อยากจะมา ถ่ายคลิปทำวิดีโอเกี่ยวกับดอกกระเจียวส้มครับ สถานที่กำเนิดของฉัตรทองหรือว่ากระเจียวส้มนั่นเองครับ แต่ว่าวันนี้ล้านหนึ่งก็มาเจอไม้ด่างจนได้ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชม วันนี้ล้านหนึ่งต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ